เป็นห่วงกลัวผลผลิตไม่ได้ข้าว ตอนหว่านไปก็กลัวพวกหนอนม้วนใบครับ ใบจะขาวๆครับ2 วัน 3 วันกินเยอะมาก
ยาก็ค่อนข้างจะต้นทุนสูงหนอนม้วนใบมันจะดื้อยาถ้าเราไม่ได้ไปสัก 2-3 วันเนี้ยบางทีถ้าน้ำเยอะๆมันกิน ถึงน้ำเลย
นวดม้วนใบได้ผลผลิตไม่เต็มร้อยล่างจากวันปุ๋ยแมลงแม่พี่เสื้อม้วนใบก็จะมาเต็มตัวไปรับได้เลย
โอ้โหพอมันกินนี่มันกินแบบ รวงไม่เข้าเม็ดเลยอ่ะมันกินขาวไปเลยอ่ะเอาไม่อยู่อ่ะ
ไม่ค่อยเครียดเพราะว่ามียาดี <laughs> ริดอิดมันอยู่นานแล้วก็ คุ้มแกใช้มาตลอดหลายปีแล้วเนี่ยพอฉีดไปแล้วมันสักประมาณ 2-3 วันก็ไปดู ไข่มันจะแห้งตัวมันก็ตายอยู่ที่ใบบางทีก็ไม่เห็นบางทีมันก็จะร่วงก็เพราะว่าฉีดแล้วมันอยู่ <laughs> ก็สบายใจจองแล้วไม่จองก็หมดดิ
ริดอิทใช้ช่วงข้าวท้องพอสะบัดเกสรเอาเที่ยวจบเลยเลิกเลยทำ2 ฤดูก็ใช้2 ฤดูเนี่ย <laughs> 4-5 ปีแล้วเนี่ยไม่เปลี่ยนยาเลย ริดอิทหดไปได้2 เที่ยว3 เที่ยวเลยนะฉีดยาข้าวก่อนนู้นน่ะหนอนมันลงเยอะไง โทรมาแล้วโหเอ้ยเขาใช้ยาอะไรกันว่าเราก็ไปเลยซื้อยกลังมาเลยตอนนี้พอมาโดนริดอิททีเดียวจบเลย
ผมใช้ริดอิทครับเพราะว่าตัวนี้เก่งเรื่องนอนบนใบโดยตรงเลยฉีดช่วงข้าวได้20 วัน 25 วันจากหลังจากวันปุ๋ยต้องใช้เลย250 ซีซีใช้ได้5 ไร่ครับจะหยุดเลยมันจะไม่เป็นต่อแล้วคุมได้นานวัน21 วันถ้าฉีดช่วงข้าวช่วง40 วันเนี่ยคุมมันจะพอดีเลยรอบเดียวถ้าระบาดมากก็ต้องใช้2 รอบ
ที่บ้านจะป้องกันเลยพอเวลาข้าวตั้งท้องเลยเริ่มแล้วเรามีโดรนของเราเองเราก็จะพ่นก่อนเพราะหว่านปุ๋ยเนี่ยเดี๋ยวมันมาแน่เพราะว่ามันจะกินอีช่วงนั้นอันตรายหน่อยริดอิดมันจะอยู่ได้นานหน่อยเนาะสบายใจได้เลยอยู่แน่เคยใช้แบบที่ถูกๆมาเนาะเราก็ต้องฉีดซ้ำอีกมันเป็นค่าจ้างแนะนำต่อก็มาลงทุนกันเถอะเนาะใช้ริดอิดแล้วจะหายห่วงของเขาดีจริงๆ
ก็ทำนาแล้วก็บินโดรนด้วยครับ เซลล์แนะนำตามขั้นตอนยาดูศึกษาความรู้จากตัวยาหมวดยาอ๋อยาของบริษัทคอร์เทวานะไม่มีปัญหาพวกบีมลิอิดแล้วก็แอมพาร่าพวกนี้ละลายน้ำได้ดีไม่มีปัญหาฉีดแล้วมันอยู่อ่ะก็คือจบไม่ต้องซ้ำไม่ต้องอะไรเงี้ยยาตัวอื่นมันฉีดแล้วต้องมาทำซ้ำอีกมีถึงอาทิตย์ก็ต้องมาซ้ำก็เพิ่มยาไปอีกเท่าก็เปลืองเพิ่มไปอีกค่าแรงมันไม่เหมือนที่เดียวจบอะนะ
ริดอิทครับรู้จักได้ยังไงเป็นน้องเซลล์กับร้านค้าครับเราเลยกล้าลองใช้เปิดใจใช้ดูพอใช้แล้วก็เห็นผลดีครับมันฉีดแล้วมันอยู่เราอุ่นใจสบายใจครับขวดหนึ่งใช้5ไร่ครับเป็นเนื้อครีมใช้ง่ายครับเราฉีดเสร็จเราก็โล่งใจสบายใจครับเราไม่กังวลครับเพราะยาตัวนี้เราใช้อยู่ประจำรู้สึกดีใจครับกับผลผลิตที่ได้มาไม่ต้องถามครับว่าใช้ต่อไหมรับประกันได้ผมใช้ต่อแน่นอนครับ
ตัวริดอิทคือถ้าพูดตรงๆก็เริ่มเดินมาด้วยกันยอดขายก็จะไม่มีคำว่าลดหย่อนและถดถอยลงเพราะตัวนี้เป็นตัวที่เกษตรกรค่อนข้างที่จะมั่นใจ
มีมาซื้อเขาบอกว่าคือเขาฉีดยามา3รอบแล้วไม่อยู่นาข้างๆเลยค่ะเขาแนะนำบอกว่ามาใช้ริดอิทเพราะว่ามันอยู่ดีคือเขาก็ไปแกะแล้วอย่างเงี้ยแล้วเขาเห็นตัวมันตายอะไรเงี้ยเขาก็มั่นใจขึ้นแล้วมันคุมได้นานเกษตรกรนิยมมากขึ้นกลับมาซื้อใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราง่ายต่อการขายได้เรื่อยๆ
พนักงานเข้ามามีกิจกรรมในหน้าร้านทุกเดือนค่ะมาตั้งบูธช่วยแนะนำสินค้าแล้วก็มีการทำแปลงทดลองให้กับเกษตรกรได้รู้จักริดอิทคุณภาพค่ะมั่นใจในการจับยาขายริดอิทออกไปแล้วเนี่ยมันชัวร์มันแน่นอนมันกำจัดได้อยู่เลยเรื่องหนอนม้วนใบ มีบอกต่อให้วิ่งเข้ามาซื้อริดอิทถ้าไม่มีสินค้าริดอิทในร้านเป็นการเสียโอกาสในการขาย
ตัวริอิทตอนแรกเอามากองไว้ในร้านโหจะขายหมดไหมเนี่ยสักพักเอ้าหมดไปแล้วเหรองั้นนะ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะสรุปริอิทมาถึงก็เรียกหาริอิทเลยเพราะลูกค้าจะซื้อยกลังไงของมันต้องมีฤดูนี้ก็เพิ่มยอดขึ้นเยอะ
ริดอิทฤทธิ์เยอะ
หมดห่วง
ริดอิทฤทธิ์เยอะหมดห่วง
ริดอิทฤทธิ์เยอะหมดห่วง
ริดอิทฤทธิ์เยอะหมดห่วง confirm ครับ